เอากันให้ดีกันให้ดี อยากดูต่อแฟนมวยบอกอยากดูต่อ อย่าเพิ่งรู้โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้หลวมไปหน่อยครับอาปาเช่ครับกรรมการนับแปดครับ นับแปดครั้งที่สองครับ เอาละครับดูว่าจะประคองตัวให้รอดได้ไหมครับในยกนี้ครับ โอ้โหอ่ะต้องต้องวางแผนให้ดีครับต้องวางแผนให้ดีครับต้องกอดต้องรัดไหมครับหรือจะยังไงเริ่มตีเริ่มตีได้ครับเริ่มตีได้อ่ากอดเอาไว้ครับพลังเพชร โอ้โหอ้าวดูครับคุณผู้ชมครับยังเป็นไปได้หมดครับปักศอกขวามาครับและก็ ศอกขวาครับ เอาศอกซ้ายครับแทงเข่าอาปาเช่ตีเข่าขวาคืนเอาศอกขวามาแทงเข่าซ้ายอ่ะใกล้ละใกล้ละใกล้จะรอดละใกล้จะรอดละมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวกองเชียร์ของอาปาเช่ก็คงชาวมาต้นโดนศอกขวาครับศอกซ้ายหล่นเลยครับโอ้โห
อีกนิดนึง
มาพร้อม วินาทีสุดท้าย